สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนปกคลิปใน TikTok นะครับผมคลิปที่เราดาวน์โหลดลงไปนะครับผม เราก็จะมาเลือกปก คลิปที่เราต้องการนะครับ ก่อนอื่นนะครับเมื่อเราเข้าไป TikTok แล้วก็อัปโหลดนะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ หน้าที่เราจะใส่ ข้อความเนื้อหาตัวหนังสือนะครับผม ทีนี้เรามาดูตรงช่องนี้ครับผมอ่าช่องวิดีโอนี้ตรงสี่เหลี่ยมดำๆนี้นะครับผม ให้ดูตรงคำว่าเลือกหน้าปกนะครับ ให้เรากดตรงคำว่าเลือกหน้าปกนะ กดตรงตัวหนังสือเลยนะครับ อ่า ปรากฏเข้ามา มันก็จะโชว์นะครับวิดีโอที่เราจะอัปโหลดลงนะครับ แล้วก็จะมีแถบด้านล่างตรงนี้ให้เราเลือกนะครับ ว่าต้องการรูปภาพฉากไหนนะครับ อ่าแล้วก็กดเลือกไปเลยนะครับ ว่าต้องการรูปไหนนะครับ แล้วก็เลื่อนดูเลย ผมจะเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ สมมติว่าผมได้ตัวนี้แล้วนะครับ เรามาดูตรงด้านล่างนะครับ ตรงนี้ตรงแถบนี้ ตรงแถบนี้ก็จะเป็น ตัวใส่ตัวตัวหนังสือนะครับ เป็น รูปแบบการใส่ตัวตัวหนังสือนะครับ ถ้าเราจะใส่แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ถ้าเราไม่ใส่แล้วก็กดตรงไม่มีนะครับผม หรือว่าจะใส่แค่ตัวหนังสือก็กดตรงมาตรฐานนะครับ ถ้ากดเข้าไปมันก็จะเป็นรูปแบบนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ข้อความเข้าไปนะครับ ใส่ข้อความเข้าไปได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ นะครับ เราจะใส่แล้วก็กดแตะ นะครับ แตะตรงหน้าจอตรง รูปแบบแล้วก็กดใส่เนื้อหาได้ได้เลยนะครับ ผมก็จะใส่คำว่าลายพิน นะครับ อ่าพอใส่แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้รูปแบบก็จะอยู่แบบนี้แล้ว อ่าก็จะโชว์แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือรูปแบบตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปกนะครับ หน้าปกคลิปเลยนะครับ พอเราได้ทั้งรูปภาพแล้วก็ ตัวหนังสือแล้ว เราก็กดบันทึกไปครับ อ่าทีนี้ก็จะมาโชว์แบบนี้แล้ว แล้วก็ใส่ รายละเอียดได้เลยนะครับ ตัวหนังสือรายละเอียดได้เลย แล้วก็กดโพสต์นะครับ ปกติเลยนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ เปลี่ยนปกคลิปใน TikTok นะครับง่ายๆ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสุดท้ายนี้ก็ฝากไลค์กดกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMax Story ด้วยก็แล้วกัน สวัสดีครับ